เจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลนครแม่สอด ออกทำการซ่อมแซมไฟฟ้าเสาประติมากรรมบริเวณ ถนนคนเดินศาลเจ้าจีน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนค่ะ
นายสมบูรณ์หิรัญโชติปลัดเทศบาลนครแม่สอดรักษาการ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายสั่งการให้ นายสมชายจาจุ๋ย รักษาการผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลนครแม่สอด จัดเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลนครแม่สอด พร้อมรถยนต์กระเช้าไฟฟ้า ออกทำการบริการประชาชน ในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด ในด้านการซ่อมแซมไฟฟ้า ตามเสาประติมากรรมที่ชำรุดเสียหาย บริเวณถนนคนเดินศาลเจ้าจีน เนื่องจากบางจุดได้มีความเสื่อมสภาพของอุปกรณ์ไฟฟ้าดังกล่าว ที่บริเวณด้านหน้าสถานธนานุบาลเทศบาลนครแม่สอด เพื่อความสวยงาม และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ให้แก่พ่อค้าแม่ขาย บนถนนคนเดิน และเป็นการบริการประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด ได้อย่างทั่วถึง ด้วยปริมาณของประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด ที่นับวันเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จึงทำให้มีผู้ใช้ไฟฟ้ามากขึ้นตามไปด้วย และมีผู้ที่สัญจรใช้รถใช้ถนนกันมากยิ่งขึ้น ทางเทศบาลนครแม่สอดจึงมีความห่วงใยในความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ จึงได้ทำการซ่อมแซมไฟฟ้าตามสถานที่ต่างๆ เพื่อให้หลอดไฟฟ้าได้ส่องแสงสว่าง เป็นการป้องกันการเกิดอาชญากรรมต่างๆในที่มืด และป้องกันอุบัติภัยทางถนนได้อีกทางหนึ่ง เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกของประชาชน และเพื่อความปลอดภัยของประชาชนทุกคน